สวัสดีครับผม Golf ครับตอนนี้ผมอยู่ใน BMW F30 นะครับวันนี้เรามาจัดชุดอะไรครับอันดับแรกนะครับเราจะใส่จอ Android นะครับแล้วก็ลำโพงตรงรุ่นครับ Plug and Play ทั้งหมดครับเป็นลำโพง AUDISON ครับ AP4 APX4 แล้วก็ AP1 ครับ เพิ่มพลัง sub มหัศจรรย์ครับด้วย AUDISON ครับลึกสุดใจครับขนาด 10 นิ้วครับโอเคครับเสียงสุดยอดขนาดไหนครับสักครู่เดียว โอเคครับนี่คือลำโพงเดิมของ BMW F30 นะครับนี่ครับ ลำโพง BM นะครับตูดแม่เหล็กนี่บางนิดเดียวเองครับน้ำหนักเบานะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ AUDISON นะครับ AP4 ครับดูตูดแม่เหล็กครับหนาปึ๊กทีเดียวครับ โอเคครับ โอเคครับในส่วนของประตูหน้าซ้ายนะครับเราก็ใส่ AUDISON AP4 ลงที่เรียบร้อยครับพร้อม damp ของ STP ด้วยครับ โอเคครับ โอเคครับในส่วนของประตูหลังขวานะครับเราก็ใส่ลำโพง AUDISON APX4 ลงที่เรียบร้อยครับพร้อม damp ของ STP ด้วยครับ โอเคครับ โอเคครับในส่วนของด้านหลังนะครับเราก็วางตู้ sub 10 นิ้วของ AUDISON เล่นที่เรียบร้อยครับ โอเคครับนี่ครับ เหมือนตีตู้เลยครับท่านผู้ชมครับ สวยงามจริงครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม Golf ครับตอนนี้ผมอยู่ใน F30 เป็นที่เรียบร้อยครับกับจอ Android ตรงรุ่นครับ สุดล้ำจริงครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูครับก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Google Map นะครับเป็นแผนที่นำทางครับขนาดใหญ่โตทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับยังไม่พอนะครับ เพิ่มความมันครับกับ YouTube ครับแบบไม่มีโฆษณาครับ นะครับมีทุกคอนเทนต์เลยครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังสักหนึ่งเพลงครับกับลำโพง AUDISON ตรงรุ่นครับ เต็มจอเลยครับ ควบคุมนะครับดังเบาได้จากวงพวงมาลัยได้ครับ เปิดเบิร์นทุกการเดินทางเองครับ สุดสุดจริงครับ ลึกสุดใจครับ AUDISON 10 นิ้วครับ ยังสามารถนะครับเลือกชมรายการอื่นต่อได้เลยครับ โอเคครับ มาดูในส่วนของโหลดแอปเพิ่มนะครับเรียกว่า Google Play Store นั่นเองนะครับ จอขนาด 10 นิ้วครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวก็จะมี Netflix ด้วยนะครับ โอเคครับ Mx Player ครับเป็นไฟล์เพลงไฟล์หนังครับ สดๆกันไปเลยครับท่านผู้ชมครับเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์เลยครับ โอ้โห โอเคครับในส่วนของกล้องมองหลังครับ โอเคครับยังคงติดเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ
I'm gonna get you out of here. You're gonna have to jump!
ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจงานติดตั้งล้ำๆดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผมก๊อฟนะครับ 063-4986168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจครับแล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ